อาตมาขอบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่า บ่อนคาสิโน ที่รัฐบาลพยายามบอกว่า อย่าไปพูดว่าบ่อนคาสิโน จริงๆแล้วมันคือ Entertainment Complex มันเป็นสถานบันเทิงครบวงจร มันมีอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่บ่อนคาสิโนตั้ง 90% และมีบ่อนคาสิโนเพียงแค่ 10% เพราะนั้นถ้าไปพูดว่าบ่อนคาสิโนก็แสดงว่ากำลังกวาดทิ้ง 90% สิ ไปพูดแค่ 10% นะ งั้นเอางี้ได้ไหมล่ะพระเจ้าประคุณเนี่ย ถ้า Entertainment Complex มันดีจริงอะตั้ง 90% เนี่ย คุณทำเฉพาะ Entertainment Complex 90% ได้ไหมไม่ต้องทำคาสิโน 10% นะ คุณทำได้ไหม คือไม่ต้องทำคาสิโน 10% งั้นเอางี้อุปมาแบบนี้โยมอาจจะไม่เห็นชัด อาตมาได้พูดบนเวทีนี้ครั้งหนึ่งแล้ว และคราวนี้ก็จะขอพูดอีกครั้งหนึ่ง นี่โยม น้ำผึ้งเนี่ย บริสุทธิ์ราคาแพงนะ มีอยู่90หยด ในแก้วแก้วนี้ หยดน้ำผึ้งบริสุทธิ์ 100% ราคาแพงมาก ลงมาในแก้วแก้วนี้90หยด และหยดยาพิษ10หยดลงในแก้วแก้วนี้ เอาไปให้ลูกหลานของคุณดื่ม น้ำผึ้ง แล้วคุณบอกว่าอย่าไปพูดว่า ยาพิษ เพราะว่ามันมีตั้ง 90% เนี่ยเป็นน้ำผึ้ง ยาพิษเนี่ยมีแค่ 10% นะ โยมจะเรียก แก้วแก้วนี้ว่าอย่างไร โยมจะให้ลูกหลานของโยมดื่มน้ำผึ้ง บริสุทธิ์ 100% 90% นี้ หรือไม่ อย่าว่าแต่10หยดเลยโยม เอายาพิษมาหยดเพียงหยดเดียวอะ ฉันก็ไม่ให้ลูกหลานของฉันดื่มอย่าว่าแต่ลูกหลานของฉันดื่มเลยตัวฉันก็จะไม่ดื่ม ต่อให้มีเครื่องดื่มอย่างดีอยู่ 90% เนี่ย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะ ที่นักการเมืองออกมาพูดว่าจริงๆนะอย่าไปพูดว่าคาสิโน ให้พูดว่า Entertainment Complex นั่นคือเขากำลังจะบอกว่า แม่ให้พูดว่าน้ำผึ้ง 90% อย่าไปพูดว่ายาพิษ 10% แล้วถามว่าคนคนนั้นเนี่ย ใจดำไหม อำมหิตไหม แล้วคนคนนั้นกำลังฆ่า ลูกเต้าเหล่าหลานวงวานว่านเครือของเขาไหม โยม นี่แหละ สิ่งที่เราควรบอกควรจะต้องพูดมากๆคือ กาสิโน 10% เพราะมันคือยาพิษ10หยด ในน้ำผึ้ง90หยดรวมเป็น100หยดนะแก้วนี้100หยดคือ 100% มียาพิษอยู่ 10% ไม่ควรโดยเด็ดขาด และเราจะหยุดไม่ได้โดยเด็ดขาดในการละวาง บางคนบอกกับอาตมา แม้แต่อาตมายังเผลอแอบคิด รู้สึกสื่อมวลชนนี่แหละพูดว่า แล้วกาสิโนจะเป็นอย่างไร Entertainment Complex จะเป็นอย่างไร ท่านบอกว่าดูจะไปไม่รอดไอ้ที่บอกว่าถอยถอยเนี่ย ถอยเพียงรักษาหน้าเท่านั้นเองจริงๆปัจจุบันนี้ไปไม่รอดแล้ว อย่าคิดแบบนี้โดยเด็ดขาดอย่าคิดแบบนี้โดยเด็ดขาดเพราะในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า เพราะความไว้วางใจภัยจึงตามมา เพราะความไว้วางใจภัยจึงตามมาและเพราะความไว้วางใจภัยจึงตามมา